ต้องตาดีๆได้เสียงดังกับบ่ได้ได้มันสิพากันปล่อยโตลงน้ำนี่ มื่น ตอนนั้นน้ำบ่ท่วมเลยนี่ มื่นโอ้ย แผ่นหินตอน แผ่นหินตัวนี้ตอนนั้นน้ำบ่บ่หลายปานนี้ ต้องหางมเอา นี่ ต้องหาเศร้าเอา เสียงดังกับบ่ได้ลางเทื่อมันจะปล่อย ปล่อยตกน้ำเลยเด้นี่ มีอีก ต้องตา ต้องตาดีๆ เขาบ่ปล่อยตกน้ำบ่เป็นหยัง ต้องหาเบิ่งดีๆโอ้โอ้ผลอยู่ผุนก็มีผุน แต่ว่า น้ำมันบ่คือเก่าเนาะน้ำมันขึ้นหลาย มันมื่นแหมต้องระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย หลายอยู่เด้ อุ้ย แต่ว่าม่วนนี่ วิญญาณออกจากร่างแล้ว ที่เหลือตะขาบ อ่ะ นี่ตายไปได้นี่ วิญญาณออกจากร่าง ไปเกิดแล้ว อุ้ย มื่น จับกันไว้ในเด้อพี่น้องเอ้ย ผุนตรงหันตรงหันผุนผุนผุน เว้ย พี่ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ดอก ต้องค่อยๆยังเอา เอาแนวตักมาอยู่ ตัวว่าเดียวก่อนเด้อ ถือดีๆอยู่ ถือดีอยู่ ป้าดป่า บ่ห่วงคนเลยเนาะป่าเนาะ ป้าดโถ เป็นสาผักบุ้งเนาะน้ำเต็มหนึ่ง น้องผักบุ้ง บัวกับมี ผักบุ้งกำลังยืดน้ำงามงาม โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ นี่จ้ะวันนี้ภารกิจก็จะสิ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาหาบักหอยเชอรี่จ้ะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย น้ำมันกำลังเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนน้ำเพราะว่าฝนเขาตกมาก็เปลี่ยนน้ำ หอยเชอรี่ ภารกิจวันนี้ คือเก็บบักหอยเชอรี่ อันนี้ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งก็ยอดงามงาม เพราะว่าน้ำใหม่ แม่นี่ก็แมนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยว ให้ถังนี่ก็แมน มันจะตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในถังนี่ ก็นี่ละจ้ะเก็บประวัติประจำวัน หาที่สอบไว้เดี๋ยวจะตายหนี หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เก็บหอยเชอรี่ กำลังหวานกรอบเพราะว่าเป็นน้ำใหม่ น้ำเขาเปลี่ยน อ๋อ อันนี้ ไลบอน โอ้ใส่ได้บ่หลาย นี่จ้ะ ขอบคุณในไลค์น้อยจ้ะเนาะที่ติดตามช่องธรรมชาติของเราวันวันน้อยจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปน้อยจ้ะเนาะขอบคุณในไลค์ที่ติดตามรับชม ผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เอาไปลวกเอาไปผัดกรอบกรอบตอนนี้ผักบุ้งกรอบกรอบ ผักบุ้งสดๆใหม่ๆไปซื้อเขาก็โอ้ยกำละห้าบาทสิบบาทจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า อืม เกือบเต็มคูถังดำ ตอนนี้ก็เต็ม ได้มากไหม ที่แห้งหลายมันจะตาย หลายโพด พอหลายๆ พอเฮ็ดหลายๆแบบนี้ก็จะดีเนาะโอ้ย จะแม่นสะออนจะแม่นออนซ่อน ม้อนตายได้นี่กำลังสดๆเลยจ้ะ พูดนะ คือ คืออะไร อันนี้อาปากออกมาปะ โอ้ กำลังหวานกรอบ ปาดอีพ่ออีแม่บักหอยอีหยังแค่หน่วยนี่กะ ปัดโธ่ เป็นขีดสองขีดแล้วตัวนี้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งปาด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  อันนี้ทวดมันเด้ทวดมันเด้นี่ ทวดมันปูมัน นี่ค่ะ นี่ เจ้าของ
ข่อยข่อยบอกว่าไอ้ออกมาข่อยมีแก๊สอยู่เนี่ย
เอ้ยนั่นนั่นเฮ้ยน่ะยังโตหน่อยกว่าตัวนี้ตะว่างเบิง ใส่เบิง
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ไหนบอบอตัวใหญ่ โอ้ยอันนี้คนโอ้ยคนละไซส์คนละไซส์ ปลาเนี่ย สี่ตัวนี่พ่อโล